สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ เรามาดูส่วนผสมกัน มีไข่ มีหอมใหญ่ ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้าแดง วุ้นเส้น แล้วก็ไข่ แล้วก็ใส่ไก่ วันนี้เราจะผัดใส่ไก่ ไป ลุยกันเลย ใส่ไข่ไปก่อน ใส่เครื่องลงไป ผมจะใส่เครื่องก่อนนะครับ จะใส่วุ้นเส้นทีหลัง เพราะวุ้นเส้นสุกง่าย ใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่น้ำไปนิดนึง ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงเป็นซอสสำเร็จ สูตรของทางร้าน ผมจะเหยาะซีอิ๊วดำไปหนึ่งเหยาะ เพิ่มสีสัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ปึ๊บ